สวัสดีครับผมวันนี้เซลล์กอล์ฟอีซูซุนะครับจะพามาดูตัว MU-X Minor Change นะครับตัวตกแต่งพิเศษ 2024 นะครับเปลี่ยนด้านหน้าด้านหลังแล้วก็ภายในนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าคันนี้เปลี่ยนตรงไหนไปบ้างนะครับผม ต้นกันที่ด้านหน้านะครับผมกระโปรงหน้าดีไซน์แบบใหม่พร้อมเส้นสายแบบใหม่นะครับกระจังหน้าดีไซน์ใหม่นะครับ Black Diamond Grey นะครับผมจะเป็นสี รมดำนะครับผม Black Chrome นะครับ ส่วนไฟหน้าจะเป็นดีไซน์ใหม่นะครับ Dynamic Blade นะครับพร้อมมีไฟ daylight นะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวในโคมเดียวกันนะครับ ส่วนด้านล่างไฟตัดหมอกก็จะเป็น LED นะครับ พร้อมมี Air Curtain นะครับ ระบายอากาศลดแรงเสียดทานนะครับสำหรับคันนี้นะครับรุ่น RS ของเรานะครับที่เพิ่มมาใหม่ล่าสุดก็คือกล้อง 360 องศานะครับ อยู่ตรงนี้เลย พร้อมมีมุมมองใต้ท้องรถด้วยนะครับผมสามารถมองเห็นด้านล่างได้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ และก็มีฟังก์ชันพิเศษก็คือช่วยดึงพวงมาลัยกลับเวลาออกจากนอกเลนด้วยนะครับผม ส่วนด้านข้างตัวรถนะครับที่เพิ่มขึ้นมาก็จะเป็นคิ้วล้อนะครับ สีดำแววจากโรงงานเลยนะครับผม ส่วนล้อก็จะเป็นล้อขอบ 20 นะครับดีไซน์ใหม่นะครับ เป็นสีดำนะครับ จะเข้ากับตัวรถ สำหรับตัว RS ของเรานะครับราวหลังคาก็จะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็หลังคาด้านบนนะครับ ก็จะเป็นสีดำนะครับทำสีมาให้จากโรงงานเลยนะครับผม สำหรับด้านหลังนะครับ ไฟท้ายดีไซน์ใหม่นะครับ แบบ Dynamic Blade นะครับพร้อมมีเส้นสายแบบ Ambient Light นะครับผมสำหรับตัวนี้ก็จะเพิ่มคาดเอวมาให้ด้วยนะครับ จากโรงงานเลยนะครับ จะมีตัวอักษร RX นะครับกันชนท้ายนะครับดีไซน์แบบใหม่นะครับ ตัวนี้เพิ่มเข้ามานะครับ เป็นสีดำตัดเทานะครับผม สำหรับภายในของเจ้า MU-X RS นะครับก็ดีไซน์ใหม่นะครับ เป็นเบาะสีดำนะครับ พร้อมเดินด้ายด้วยสี Lime Green นะครับผม เบาะจะเป็นดีไซน์ใหม่เลยนะครับผม มีตัวอักษร RS ด้านบนด้วยนะครับผม ตัว S นะครับก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับเบามากเลยนะครับได้สบายเลยนะครับขับในตัวเมืองนี่คล่องเลยนะครับผมนี่เบา เดี๋ยวเรามาดูกล้องนะครับ 360 องศานะครับ เราเปิดจากพวงมาลัยได้เลยปึ๊บนะครับ ก็จะเป็นกล้องตัวนี้ปรับเป็นโหมด 3D นะครับ เราจะกดไปดูด้านหน้าก็ได้นะครับนี่ ด้านข้างของตัวรถนะครับ ด้านหลังของตัวรถนะครับ ผมเราจะมองเป็นมุมด้านหน้ารถก็ได้นะครับ นี่ด้านหน้า ด้านหน้าแบบมุมกว้างนะครับ ด้านข้างรถนะครับ แล้วก็มุมมองด้านล่างนะครับ ของตัวรถนะครับ เวลารถเลื่อนนี่ก็จะเห็นด้านล่างด้วยนะครับ อันนี้เป็นล้อนะครับผมก็เจ้า MU-X Minor Change ของเรานะครับ สีใหม่ก็คือสีเทา Eiger Grey Opaque นะครับ สีเทาใหม่ล่าสุดนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ อยากทดลองขับก็มาได้เลยนะครับ ที่อีซูซุสามอเตอร์สาขานครหาดใหญ่เยื้องโรงเรียนยวนะครับ ฝากเพจไว้ด้วยนะครับเพจเซลล์กอล์ฟอีซูซุโปรแรงป้ายแดง หาดใหญ่นะครับ หรือว่าโทรมาที่ 0953381126 นะครับผม